เราอ่ะได้พยายามเกริ่นมาหลายคลิปแล้ว
ครับ
บอกว่ารถที่บ้านที่เอาไว้แล้วไม่ได้ใช้
อือฮึ
พยายามมาออกมา
อีกแล
ปลุกปลุกค้วามเป็นชาย
ว ปลุกอีกแล้ว
วันนี้ก็เลยมาแล้วครับใน สปอร์ตไรเดอร์คันนี้เป็นเครื่อง
จะปลุก
ห้า แอล
ใช่ ถ้าจะหมดแรงแล้วนะปลุกเนี่ย
เราใช่ไหม
อืม
เราจะหมดแรงแล้วอ่ะ
แต่เราก็สู้ครับ
สเต็ปคันนี้ทีแรกครับลูกค้าแจ้งมาว่าอยากได้ผลงานแบบ
อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนอย่างที่เราทำ
อ่า
แต่คราวนี้ในเรื่องรายละเอียดแต่ละอย่างเนี่ย
คือถามก่อนเลย จุดประสงค์หลักลูกค้า ต้องการเอาไปลุย หรือต้องการเอาไว้โชว์
ทีแรกก็คุยว่าคุยไว้ว่าแบบนี้ว่าอยากได้อะไรเขาก็เลยบอกว่าผมยังไม่เคยลุยเลยครับ
อ่า อ่า
อ่ายังไม่เคยลุยเลยก็เลยเปลี่ยนเป็นสเต็ปในการเอาไปลุยก่อน
เอาไปลุยก่อน
แล้วค่อยถูกใจแล้วค่อยกลับมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องงาน body
อ่า
ค่อยเปลี่ยนใหม่
คือเอาง่ายๆคือเอาสมรรถนะก่อน
ถูกต้อง
เอาสมรรถนะการขับให้ดีก่อน
อ่า
แล้วถึงจะทำความสวยความหล่อมันขึ้นมา
ถูกต้อง จริงๆลูกค้าบอกเลยว่าผมอยากได้เหมือน จี อาร์ แบบปัจจุบันนี้เลย
เหรอ
จี อาร์ ปียี่สิบห้าเนี่ย
แนะนำครับ แนะนำ
ซื้อใหม่
แนะนำครับ แนะนำครับ ซื้อใหม่
นะก็อย่างที่บอกครับเราได้ปลุกปลุกอารมณ์เขาเรียกว่ารถที่ไม่ได้ใช้เอาออกมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนะฮะ
อ่า ใช่ครับ คือเราอาจจะทำให้ได้ในรถยุคนี้
ครับ
ปี สองพัน เนี่ย
อืม
ให้ได้กลับมาขับเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
อ่า
ถามเบื้องต้นก่อนเลยสมมุติถ้านะอันนี้ด้วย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 ความรู้สึกของลูกค้า
ถ้า ครับ
สมมุติถ้าคันนี้เป็นรถเรา
อ่า
นะเป็นรถมึงแล้วกัน
ถ้าเป็นรถเราใช่ไหม
อ่ามึงจะเลือกใส่อะไรก่อนในระบบช่วงล่างทั้งหมดเลยให้มันแบบดูแล้วแบบเป็นสไตล์ลุงมีกล้ามอ่ะ
จะทำยังไง อ่า อันดับแรกเหรอ
อ่า
ใส่ใจก่อนครับ
แน่
<laughs> ไง
ๆใส่ใจด้วยอ่ะ
ใส่ใจในการทำให้ลูกค้า
อ่า
อ่า ใช่ไหมอันดับแรกเราก็แนะนำลูกหมากทั้งชุด
อืม
นะครับ ก็มีให้เลือกเลยตั้งแต่ของแท้
ครับ
หรือว่าจะเป็นของลูกหมากเจ็ต
อ่า
อ่า อันนี้ก็แนะนำอยู่
อ่า
ลูกหมากทั้งชุดคันนี้สมควรที่จะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด
ต้องทำอืม
เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นบางจุดเนี่ย มันก็อาจจะไม่ firm สักทีเดียว
มึงมึงยังไม่ได้ขับเลยนะมึงบอกว่าลูกหมากต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรคือบอก ก็อาจจะต้องเปลี่ยนอ่ะ เพราะดูแล้ว มันน่าจะวิ่งมาเยอะแล้ว
ก็จริงๆลูกค้าบอกว่าหลวมทั้งคันเลยครับก็เลยต้องเปลี่ยนอ่ะแล้วถ้าเราอยากให้แบบรถมันมีแบบมีทรงหล่อๆ
อ่า ใช่ครับ มีทรงใช่ไหม
ทรงแบบ ทรงสไตล์ที่มึงทำอะทรงลุงอะ
ทรงลุง ทรงลุงก็ต้องทรงลุงก็ต้องทรงนี้แหละ
อ่าทรงลุงแน่นๆ เอ้ยไม่ใช่ดิทรงลุงแน่นๆอ่ะอ่ะต้องมีอะไรบ้าง
อ่า ก็อันดับแรกเลย ต้องยกขึ้นมาก่อน
ครับ
ยกจากรถเตี้ยๆเนี่ยหมอบๆเนี่ย
อ่า
รถเดิมๆมันค่อนข้างที่ว่ามันมันล้าลง
ครับ
เราก็ต้องทำการจัดทรงใหม่
อ่า
ให้มันสูงขึ้นนิดนึงใน step ยกสูง
ครับ อ่า
เราก็ต้องมีโช้คหนึ่งชุด
อ่า
อ่าโช้คก็มีให้เลือกเลยครับไม่ว่าจะเป็น Profender
ครับ
ปรับแปดหรือว่าจะเป็นไม่ปรับก็ได้หรือว่าจะเป็นโช้คเอามีแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งก็เป็นพวกโอแมนกระบอกเหลืองอ่ะ
อ่า ครับ อ่า อ่า
อ่าอันนี้ก็ออกสไตล์แบบตรงรุ่นเลย
อ่า คันนี้ลูกค้าได้คุยแล้ว
อ่า
ลูกค้าบอกว่าอยากเป็น อ่า โช้คหน้าเป็นระบบ mono ก็ได้ แล้วก็หลังเป็นปรับแปดระดับก็ได้
อ่า
หรือจะเป็นปรับแปดสี่ต้นก็ได้แล้วแต่
อ่า ใช่
แล้วแต่คนทำเลย
อ่าแนะนำต้องบอกลูกค้าก่อนเลยว่าชอบแบรนด์ไหน
อ่า อ่า เขาอาจจะเขาเคยใช้
เราจัดให้ได้
Profender อยู่
อ่าก็จัด Profender ไป
อ่า อาจจะโอเค
อ่า
ชุดโช้คจบปุ๊บ ใน step ต่อไป
step ต่อไปเหรอ
เอาด้านหน้าก่อน ด้านหน้าด้านหน้ามันควรต้องมีอะไรเนี่ย
ด้านหน้า
สไตล์แบบนี้
ถ้าถามเลยนะอันดับแรกเลยหน้าเนี่ยต้องเปลี่ยนก่อนเลย
อ่า
หน้าเนี่ยถามว่าหน้าตัวนี้ค่อนข้างหาไฟตาลึกยาก
อ่า
แต่มันหาได้
ครับ
เดี๋ยวจัดให้
อืม อ่ะ เดี๋ยวจัดให้ชุดหน้า
อ่าเป็นเป็นชุดหน้าเป็นตัวหน้า ห้า แอล เนี่ยแต่เป็นไฟตาลึก
ครับ อ่า
อ่ามันมี
อ่า โอเค
อ่าแล้วก็พวกกันชนด้านหน้าใช่ไหมมันโบโบอย่างงี้ใช่ป่ะ
ครับ
เราก็จัดใส่วิน
ใส่วินซ่อน
ใส่วินซ่อนข้างในในหนึ่งตัว
อ่า ลูกค้าก็บอกว่า เอาครับ เอา
อ่าเป็นวินเชือก
อ่า
เพื่อที่ลดน้ำหนักให้มันเบาด้วย
อืม เราก็จะทำเป็นถาดวินซ่อนข้างในแล้วก็ใส่วินเชือกอ่า
อ่า ใช่ก็อาจจะไม่ยื่นมากอาจจะประมาณนี้เสมอเสมอ
รอนะ
หล่อ
อ่าอ่ามาดูด้านข้างต่อ
อืม หล่อแล้วใช้งานด้วยด้านข้างเหรอ
ครับ
ดูจากทรงแล้วด้านข้าง
ควรใส่ยางเบอร์อะไรดีกว่าอ่ะ
ด้านข้าง
ถ้ามองแบบนี้แล้ว
ถ้าใส่ยางเบอร์เราเริ่มเดิมเนี่ยจะเป็นขอบสิบห้าเนอะ
ครับ
เราเปลี่ยนใหม่ดีกว่า
อ่า
เปลี่ยนเป็นสิบหก
ครับ
สิบหกเราใส่เป็นตรงรุ่นเลยก็ต้องเป็นเบลเล่
เบลเล่ อ่า
อ่าขอบสิบหกออฟศูนย์
ออฟศูนย์
อ่ายางเราขยายไซส์ขึ้นมาเลย
ครับ
ให้เท่าประมาณสักสามสิบสองเลย
สามสิบสองอ่า
ประมาณก็สองหกห้าเจ็ดห้าสิบหก
อ่า อ๋อ
อ่า
ไม่ติดนะ
ติดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยติดไม่เหลือแต่เราก็ยกไง
ติดไหม เราต้องยก อ๋อ
อ่ายกแล้วเรามีวิธีของเราอ่ะ
อ่า
อ่าอาจจะต้องมีเก็บซุ้มด้านหน้านิดนึงด้านหน้าด้านหลังนิดนึง
โอเค อ่า ชุด
อ่า
ชุดล่าง ไอ้ชุดล้อยาง อ่า มาแล้วนะครับ
อ่าล้อยางมาใช่ไหมฟรีล็อกมีแล้วเดี๋ยวเราบิ้วใหม่
จดไว้เลยนะครับเนี่ย ฝีล็อกมีแล้ว
ครับแล้วก็บันไดข้างเนี่ย
บันไดข้างเนี่ย เขินนะ
อืมถามว่าคนไม่มีก็อยากจะได้นะตัวเนี้ยแต่ถ้าคนมีแล้วก็
อ่า อยากถอดออก
ถอดออก <laughs> ถอดออกใส่เป็นบันไดเหล็ก
อ่า
อ่าเพื่อที่เวลาเราลุย
จะได้ไม่ถึงไม่ถึงลำตัวอ่า
มันก็จะป้องกันตัวรถได้แล้วก็สองเลยคือระยะความสูงจะสูงขึ้น
สูงขึ้นอืม
อ่าใช่ครับแล้วก็เหยียบได้ง่ายปีนได้ง่าย
อืม แล้วคราวนี้
อ่า
ชุดล้อก็เหมือนเดิมที่เราใส่กันไปเมื่อกี้ อ่ะ ที่ ที่เราจะบอกจะใส่
อันอันนี้เอาไว้ไหมดุมแดง
เฮ้ย ดุมแดงพ่นหน่อยดีกว่ามั้ง
อ่ะพ่นหน่อยนะ
อันนี้มัน
โอเค
มันเฟี้ยวไปหน่อย
โอเค
เดี๋ยวเราเช็คเรื่องเบรกเรื่องอะไรให้
อ่า
อ่ะ แล้วมาถึงด้านหลังที่เราบอกว่าเราจะใส่เป็น เป็นโช้คตัว เป็นปรับแปดใช่ไหม
เอ่อปรับแปดใช่ไหมอ่า
เราจะเลือกเป็นใส่เป็น sub tank แยกหรือ ว่าเป็นเป็น sixty back ดี
sub tank อ๋อ เลือกได้ทั้งสองอย่างเลย
ได้ทั้งสองอย่างเลยแล้วแต่ความสะดวก
ตัวเนี้ยจะเป็น เป็นเป็น sub tank สายก็ได้ หรือจะเป็น fixed back ก็ได้
อ่า
แต่ถ้าเป็น sub tank สายก็ปรับง่ายหน่อย
อ่า อืมอืม
อ่า
แล้วเมื่อกี้เรามีความรู้สึกว่าวินหน้ามันมีเหมือนเรามีอาวุธวินหน้าแล้ว
อ่า
ข้างหลังเนี่ยถ้าเราอยากมีอาวุธเนี่ยเราต้องใส่อะไรดี
ถ้าสายลุยเหรอ ข้างหน้ามี winch แล้วใช่ไหมขับสี่แล้ว ข้างหลังมี limited จะพอไหมอะ
อืมพอไหม
ถ้าส่วนตัว ถ้าลุยหนักไม่พอแล้วกัน
อืมอืมอืม
อ่าเอาแบบมีของหน่อยก็ใส่เป็น air lock ซะ
ใส่ air lock เลยเหรอ
ใส่ air lock หลังเลย
แล้วมันจะมันจะไม่นั่นไปเหรอมันจะไม่โหดร้ายไปเหรอ
เอาแบบมีเสียงปั๊มลมไว้ฟังเล่นๆนี่เอาไว้เอาไว้ขิงเพื่อน
นั่นแหละไว้กดแบบ ช่องแชงช่องแชงอ่า
อ่าไว้ขิงเพื่อนอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเป็นในระบบชุดเอ่อ air lock หลังอ่า
ชุด air lock เดี๋ยวเราใส่ air lock อืม
ลูกค้าบอกว่า
อืม
ถ้าเราทำใส่ยางใหญ่ขนาดนี้แล้วทำทุกอย่างแล้วเนี่ย ถ้ารถผมอืดอ่ะ
เออเหรอ คันนี้เป็น ห้า แอลไม่ใช่
ครับ
อี เอฟ ไอ เป็นห้า
ขอไปดูห้องเครื่องก่อนเดี๋ยวจะมองว่าเอ้ย
แอลปั๊มสาย มาดูดีกว่า
ดี โฟร์ ดี หรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่นะ นี่ นี่ ป๊าบเข้ามาเฮ้ย เครื่องยังยังยังเนียนอยู่เลยนะเนี่ย
อ่า ถือว่าภาพดีนะ ได้อยู่ไหมห้องเครื่องเครื่อง
อืม
ครบอยู่
คือเราแนะนำว่าถ้าลูกค้าเซตเทอร์โบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ความเดิม
อือฮึ อ่า
อาจจะไม่ได้ความเดิมนิดนึงแต่ผมก็เลยบอกว่าถ้าเป็น step แรกแบบนี้แนะนำทำปั๊มก่อน
อาจจะทำปั๊มให้ขยายใหญ่ขึ้น
ใช่
อ่า จะเป็น สิบ มิลก็ได้ หรือจะเป็นสิบเอ็ด
สิบเอ็ดอ่า
หรือ สิบสอง ก็ได้แล้วแต่
อ่าทำปั๊มเผื่อไปเลยถ้าวันหนึ่ง
ใช่แต่ก็ต้องยอมรับเรื่อง อ่า การกินน้ำมันเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าลูกปั๊มเราใหญ่ขึ้นแล้วเราเพิ่มน้ำมันเข้าไป
อ๋อ อ๋อ อืม
อ่า
ก็คันนี้น่าจะ ในเรื่องช่วงล่างกับเรื่องเครื่องเนี่ยเดี๋ยวต้องไปติดตามชมเลย
ใช่
มีอะไรใส่ได้อีกไหมอะถ้าหมดจากตรงนี้แล้วเนี่ยลูกค้า
มีอะไรใช้ดีเหรอ ถ้าถ้าเทอร์โบ
ลูกค้าถามกูวันนั้นอะแบบ
ล่ะ
เนี่ยมีอะไรอยู่ไหมพี่
ก็เพิ่มก็ต้องมีเพิ่มเทอร์โบแหละ ถ้าเพิ่มเทอร์โบเนี่ยจะค่อนข้างเยอะหน่อยคือต้องมีคลัตช์ด้วย
อ่าเพิ่มเทอร์โบ อืม แล้วในชุดช่วงล่างอะหมดยัง
ช่วงล่างเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยว body เราค่อยมาเก็บต่อ
อืม อาจจะต้องมีเพิ่มกันสะบัดอีกหนึ่งตัว
อ๋อเออโช้คกันสะบัดใช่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 
กันสะบัดหน้า อ่าแล้วก็ถ้าอยากสูงเลยอาจจะมีต้องมีปีกนก
อ่าอ่าอ่า
อ่าหรือว่าเป็นก้อนรองลูกหมาก
อ่าก็ลองโอเคก็ลองกับลูกหมากก็ลองลูกหมากกับตัวปีกนกเนี่ยเดี๋ยวเราพิจารณาดูว่าควรใส่อะไรดี
อืม อ่า ใช่
นี่
ถ้าไม่อยากได้สูงเยอะก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปีกนก
อืม
อ่า
ก็จำไว้นะครับจำภาพนี้ไว้ ภาพใน standard เดิมๆทรงแบบนี้
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะเนรมิต ให้มันกลับมาแบบ มีอารมณ์แบบ มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
อ่ามีอาวุธมากขึ้นแล้วก็ ในความแน่นๆของรถเนี่ยต้องออกมาแน่นเออคันนี้ ยางเขาไม่เอายาง เอ ที ไม่เอายาง อาร์ ที ต้องการ เอ็ม ที อย่างเดียว
ต้องการ เอ็ม ที
ใช่
ต้องการฟังเสียงยาง
ต้องอ่ะอารมณ์นั้นเลยคือ
ก็จัดให้
ต้องต้องแบบต้องอย่างนั้นเลยนะชุดช่วงล่างเนี่ยต้องเต็มเลย
ก็จัดให้ จัดให้
ก็เดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมนะครับว่า ไทเกอร์ห้าเอ้ยสปอร์ตไรเดอร์คันนี้ ห้า แอล จะออกมาเป็นรูปลักษณะแบบไหนจำภาพเดิมๆนี้ไว้นะครับ ใช้เวลานานไหม
นานไหมเหรอ ขอเวลาหน่อย
สองอาทิตย์ไหวไหม
ประมาณสัก ประมาณสักประมาณ
อ่ะ สองอาทิตย์เดี๋ยวเรารวม test ขับรวมทดสอบ ฝนตกๆแบบนี้ลุยเขาวังเลนสักรอบเดียว
เดี๋ยวต้องไปลุย
อ่ะเดี๋ยวไปรอชมตอนเสร็จนะครับ ก็ฝากนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจนะครับในการทำรถสไตล์นี้ อย่างที่บอกครับ ขุดรถจากที่บ้านมาครับ มาลองทำมาลองเล่นดูก่อนว่าถ้าเราถูกใจก็สานต่อได้นะครับ
ใช่ อ่า
สนใจขั้นตอนในการทำนะครับ เบอร์โทรติดต่อผมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ครับ
ครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งห้า หกห้าสี่ห้า ครับ
นะครับ แล้วก็ช่องทางเพจนะครับ JAAF Body Shop นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ